ก็คือเรื่องของมาตรา 112 ที่มีคนบางกลุ่มพยายามที่จะ อ้างว่านำเสนอเพื่อที่จะให้ยกเลิกมาตรา
ค่ะ
112 ล่าสุดก็คือกลุ่มของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและก็นายปิยบุตรแสงกนกกุลในนามของคณะก้าวหน้า ได้มีการโพสต์นะครับในแฟนเพจ เชิญชวนเสนอกฎหมายต่อรัฐสภา ยกเลิกมาตรา 112 ทางออนไลน์นะฮะ แล้วก็ใช้วิธีก็คือปลุกขึ้นมาว่า หมดเวลา 112 ถึงเวลาคืนอนาคตสังคมไทย แล้วก็ระดม
อืม
นะให้ช่วยกันแชร์กันเยอะๆนะ คือเขากำลังใช้โลกโซเชียลที่คิดว่าตนเองเนี่ยยึดครองอยู่
ค่ะ
เพราะตัวเองเป็นนายกโซเชียลไงนะก็เอาเรื่องนี้มา เพื่อให้คนเนี่ยมาลงชื่อกันเยอะๆแล้วหวังจะใช้จำนวนเนี่ย มาเป็นเครื่องมือในการกดดัน
ค่ะ
เพราะว่าไอ้การลงชื่อเนี่ย ไม่ได้มีการตรวจสอบตัวตนเหมือนเวลาลงชื่อเสนอกฎหมายอะ
ค่ะ
ที่ต้องแนบบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นะอันนี้คือประเด็นที่ต้องจับตา ทีนี้ล่าสุดนะฮะมีการลงไปกี่คนแล้วนะฮะเอาเดี๋ยวลองดูหน้าเว็บแบบสดๆเลยนะฮะนี่ล่าสุดตัวเลขล่าสุด
44,220 คนนะคะ
อันนี้ในขณะนี้นะฮะ 44,240 นะฮะ หมดเวลา 112 อันนี้กราฟิกค่อนข้างดูยากนะอาจารย์ปิยบุตรฮะ หมดเวลา 112 นะฮะ
อืมค่ะ
คือประเด็นนี้เนี่ยของเขานี่คือยกเลิกเลยนะฮะ ยกเลิกเลย แล้วถ้าไปดูเนี่ยเขาจะมีให้โหลดดู ตัวร่างกฎหมายที่เขาจะเสนอด้วย
ค่ะ
คือประเด็นในการขับเคลื่อนเนี่ยประเด็นเดียวกันเลยกับแฟนเพจคณะราษฎร ก็คือม็อบ3นิ้ว
ค่ะ
รวมไปถึงแฟนเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม พูดง่ายๆตอนนี้คือเปิดหน้าหมดแล้ว สอดประสานเป็นเนื้อเดียวกันคณะก้าวหน้า คณะราษฎร
ค่ะ
แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม สอดประสานกัน นะมาแต่ว่าคนที่โดนคดีหนักก็คือบรรดาเด็กๆที่ออกมาพูดจาปราศัย
แกนนำ
แต่ปิยบุตรธนาธรเนี่ยยังไม่มีประเด็นเรื่องขึ้นเวทีเพราะไม่ยอมขึ้นเวทีนะทีนี้ไปดูตัวร่างฮะ ตัวร่างที่เขานำเสนอเนี่ยนะฮะ ของคณะก้าวหน้านะฮะ นี่ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา หลักการคือแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาโดยยกเลิกมาตรา 112 นะแล้วไปดูหน้าถัดไป ตัวร่างที่จะนำเสนอมีอยู่เท่านี้นะฮะ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาวงเล็บฉบับที่พศ โดยที่เป็นการสมควรแก้ไข มาตรา1นะที่จะให้แก้ไขก็คือ พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศนะ มาตรา2พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป มาตรา3ให้ยกเลิกมาตรา112แห่งประมวลกฎหมายอาญา
อืม
ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายกรัฐมนตรี
อืม
เนื้อหาก็คือมาตรา3นะที่สำคัญก็คือว่า ให้ยกเลิกมาตรา112แห่งประมวลกฎหมายอาญาเลย
ไม่ได้แก้นะ
ไม่ได้แก้
ไม่ได้แก้
คือ ฉีกออกไปเลย
อืม
มาตรา112แล้วดึงออกจากประมวลกฎหมายอาญาทิ้งไปเลย
ค่ะ
นะ คือเสนอออกมาอย่างนี้ปุ๊บหลายคนก็สงสัยเฮ้ย อันนี้เอาจริงหรือว่ากวน นึกออกไหมคือปกติกฎหมายแต่ละอันเนี่ยหญิงมาตรา112เนี่ยเป็นมาตราหลักเลยไง
ค่ะ
ที่ปกป้องคุ้มครองนะถ้าเนื้อหา112หายไปเนี่ย ก็เท่ากับว่าจะมีอะไรคอยปกป้องคุ้มครองไม่ให้คนเนี่ยจาบจ้วงดูหมิ่นข่มขู่อาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ ก็เท่ากับไม่มีเลยนะ
คือคิดง่ายๆนะขนาดประชาชนทั่วไปเรายังมีกฎหมายหมิ่นประมาทเลยนะคะ
ครับ เดี๋ยวถ้าเอามาตรา112ขึ้นมานะฮะตัวมาตรา112เนี่ย เขียนไว้ว่ายังไง มันถึงมีคนบางกลุ่มรู้สึกไม่พอใจอะไรมากมายนักหนา
ค่ะ
แต่ถ้ากลับไปดูตัวหลักการของเขาที่เขาอ้างทีนี้แผ่นเมื่อกี้กลับไปแผ่นแรกเมื่อกี้ นะฮะ ตัวหลักการที่นำมาสู่การเสนอแก้นี่ ฟังดูนะฮะ เป็นการสมควรแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา เนื่องจากกฎหมายเกี่ยวกับความผิดฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ กลายเป็นเครื่องมือทำการเมืองดำเนินคดีกับผู้เห็นต่าง นะ แล้วก็บอกว่าเป็นอุปสรรคการแสดงออกเสรีภาพ แล้วอุปสรรคโอกาสที่ประชาชนจะได้ถกเถียงแลกเปลี่ยนกันถึงประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
อืม
สถานการณ์ทางการเมืองปัจจุบันและการออกแบบอนาคตร่วมกัน แล้วไม่เหมาะสมทั้งในแง่ของบทลงโทษที่สูงเกินสัดส่วน นะ สถานะที่เป็นความรับผิดต่อความมั่นคง ทำให้เกิดริเริ่มคดีเกิดขึ้นโดยใครก็ได้ นะและประโยคสำคัญ เดี๋ยว112ออกไปก่อนครับประโยคสำคัญเพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์ในฐานะสถาบันการเมือง ที่ใช้ภาษีของประชาชนถูกตรวจสอบได้โดยประชาชน นี่คือบางส่วนบางตอนเท่านั้นนะฮะ ที่ใช้เป็นข้ออ้าง
อืม
นะ คือไปรับกับวาทกรรมเรื่อง สถาบันพระมหากษัตริย์เรื่องงบสถาบันจำได้ไหม
ค่ะ
เรื่องที่นายปิยบุตรนายธนาธรใครต่อใครในคณะก้าวหน้า อาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์เชิญมาคุยกันเอาข้อมูลข้อเท็จจริงมาแบกันมาดีเบตกัน ก่อนที่จะไปเอาข้อมูลไปปั่น
ค่ะ
มาดีเบตกันเวทีเดียวกันหายหมดเลย
ค่ะ
ไม่ยอมมาดีเบตหมดเลยจนถึงวันนี้ เรื่องงบประมาณเรื่องที่บอกว่าสถาบันใช้เงินภาษีอะไรต่อมีอะไร
ค่ะ
แต่ก็ฉวยโอกาสนี้ใส่เข้ามาในเหตุผลด้วย จะได้ถูกตรวจสอบได้เพราะสถาบันใช้ภาษีของประชาชน เห็นวิธีการเลย
อืม
แล้วเสนอคือตัดออกไปเลย
ค่ะ
ทีนี้ดูมาตรา112เมื่อสักครู่ทีนี้ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา112นี่ครับ ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3ปีถึง15ปี นี่กฎหมายมีอยู่เท่านี้
ค่ะ
นะ หมิ่นประมาทดูหมิ่น แสดงความอาฆาตมาตร้าย นะถ้าใครไม่ทำเข้าข่ายพวกนี้ก็ไม่ต้องเดือดร้อน
ค่ะ
นะแต่ถึงขั้นเสนอให้ตัดออกไปเลย
ค่ะ
ก็เท่ากับว่า คนที่ กฎหมายมันมีผลย้อนหลังไงในด้านเป็นคุณ
ค่ะ อ๋ออ๋อ
ถ้าแก้ได้ปุ๊บคนที่โดนคดีนี่ก็ได้รับคุณหมดเลย
หลุดหมด
ขนาดมีกฎหมายยังทำกันขนาดนี้แล้วถ้าไม่มี จะขนาดไหนอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมวันนี้เนี่ยทางอดีตพระพุทธอิสระ วันนี้เนี่ยเดินทางเข้าไปยื่นหนังสือ
ค่ะ นี่นะคะเป็นการยื่นหนังสือถึงประธานสภานะคะอดีตพุทธอิสระหรือว่านายสุวิทย์ทองประเสริฐในนามเครือข่ายภาคีกองทัพประชาชนปกป้องสถาบันพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายประชาชนค่ะวันนี้ไปที่สภาเลยนะคะไปยื่นหนังสือคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญบทบัญญัติว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกมาตราและคัดค้านการแก้ไขมาตรา112วันนี้ไม่ได้ไปมือเปล่านะคะมีการนำเอารายชื่อประชาชนที่เขาคัดค้านการแก้ไขมาตรา112 222,928 รายชื่อเอาไปด้วย เอาไปยื่นให้กับคุณชวนหลีกภัยแต่ว่าวันนี้คุณชวนติดภารกิจคนที่มารับเอกสารเนี่ยก็คือคุณสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลนะคะเลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎร วันนี้อดีตพุทธอิสระเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนด้วยยืนยันว่ามาตรา112ไม่เคยมีปัญหากับคนที่ไม่ดูหมิ่นสถาบันแล้วก็ฝากไปยังรัฐมนตรี DES นะคะก็คือคุณชัยวุฒนาคมนุสรณ์ให้ช่วยสอดส่องดูแลประเด็นนี้ด้วยลองฟังเสียงดูค่ะ
ความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์หนึ่งในเสาหลักของชาติที่มีคุณูปการต่อคนไทยอย่างยาวนานทั้งยังเป็นสถาบันที่ก่อเกิดศิลปวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีอันดีงามให้แก่คนในชาติอีกทั้งยังทรงเป็นหลักชัยหลักใจเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชาติและนำพาประเทศให้พัฒนาเติบโตก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลกนับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันบัดนี้มีกลุ่มบุคคลเพียงหยิบมือ ที่ไม่เคยสร้างประโยชน์อันใดให้แก่แผ่นดินเกิดของตนเลยแต่กลับมาแสดงความกำเริบเหิมเกริมกระทำการจาบจ้วงร่วงเกินหมิ่นประมาทด้อยค่ากำจัดบทบาทและต้องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยทั้งยังปลุกระดมมวลชนโดยใช้เฟซนิวเรียกร้องให้ทำการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์เพื่อริดรอนพระราชอำนาจพวกเราในนามเครือข่ายภาคีกองทัพประชาชนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ผู้มีความจงรักภักดีได้รวบรวมรายชื่อผู้คัดค้าน 222,928 รายชื่อ ให้เกิดการยับยั้งและหยุดการแก้ไขรัฐธรรมนูญบทบัญญัติที่ว่าด้วยเรื่องพระมหากษัตริย์และสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกมาตรารวมทั้งคัดค้านการขอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112
นี่ครับอันนี้ให้เหตุผลด้วยแล้วก็มีจำนวนรายชื่อ 200,000 กว่ารายชื่อ
ค่ะ
ส่วนคนที่บอกว่าเสนอขอยกเลิกเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ 40,000 กว่ารายชื่อ
ค่ะ
แล้วก็เหตุผลที่มาใช้อ้างเนี่ย ก็คือเรื่องของงบสถาบันเรื่องของอะไรต่อมีอะไร
ค่ะ
ซึ่งถูกตีแผ่อยู่ก่อนหน้านี้ว่ามีการจับแพะชนแกะหลายจุดนะฮะอันนี้คือเหตุและผลของแต่ละฝ่าย
ค่ะ